สวัสดีค่ะ สวัสดี วันพุธนะคะ วันนี้ป้าบัว พามาถ่ายละไมสุกนะคะ หลังจากที่ถ่ายมาก่อนนั้นนั้นยังเขียวอยู่เนาะนะคะ วันนี้มาดูละไมสุกกันเนาะนะคะ นี่นะคะ จะทานได้แล้วนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ สั่งได้เนาะนะคะ ยังไม่แก่เลยนะคะ ยังอ๋อยังไม่สุกเต็มที่นะคะป้าบัวพูดผิดเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะ สวยไหมคะ เอฟ ซี นี่คือละไมนะคะละไมเนาะนะคะ เดี๋ยวป้าวันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายเนาะนะคะ หลังจากทำงานเสร็จแล้วช่วงบ่ายนะคะ พี่สาวก็ไม่อยู่นะคะ ตอนนี้พี่สาวหลานสาวพี่เขยนะคะ เอ่อเดินทางไปส่งคนงานนะคะ ที่เอ่อ จังหวัดสารคามเนาะนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคามเนาะนะคะ นี่นะคะกำลังสุกเต็มเลยนะคะ ดกมากเลยนะคะ ต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ปลูกต้นเดียวนะคะ แต่ดกมากนะคะ ด้านหน้าบ้านนะคะ จะเป็นมะไฟนะคะ แต่นี่เป็นละไมนะคะละไมกับมะไฟลูกคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าดูที่การสังเกตนะคะละไมนะคะ ลูกจะแหลมยาวเนาะนะคะ ลูกเขาจะแหลมนิดนึงนะคะ เป็นลูกวงรีนะคะ ส่วนมะไฟเนี่ยนะคะนะคะ จะเป็นวงกลมนะคะ จะเป็นวงกลมเนาะ เดี๋ยวป้าจะเอาไปเปรียบเทียบให้ดูเนาะนะคะ แต่ดูลักษณะแล้วคล้ายๆกันนะคะ เพียงแต่ว่านี่จะเป็นลูกรีนะคะ วงรีเนาะนะคะ น่าทานเลยนะคะ ดกมากๆนะคะ เต็มต้นแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ดูสิคะ ดูเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะนะคะ นี่นะคะ ดกจริงๆค่ะ ดกมากๆเลยนะคะ ละไมดกเนาะนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนสั่งซื้อได้นะคะ อยากไปทำบุญเนาะนะคะ นะคะ ส่งจะจะจะส่งไปให้เนาะให้มันแก่ก่อนนะคะ ที่นี่มีผลไม้เยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าซื้อกับที่จะไม่แพงนะคะดู ดกมากๆนะคะ ดกจริงๆนะคะ ละไมนะคะละไม ลูกเขาสวยนะคะ เหมือนใส่สร้อยเลยเนาะ ห้อยเรียงกันลงมาเลยนะคะ เดี๋ยวป้าบัวจะแอบชิมก่อนนะคะ วันนี้พี่สาวไม่อยู่เนาะ มาแอบถ่ายของเขายังจะลักกินของเขาอีกนะนี่ แล้วจะขอจิกหนึ่งลูกก่อนเนาะ เอาพวงนี้ละกันเนาะเอามาต้องดึงมาทั้งพวงเลยนะคะ นี่นะคะ แอบจิกของเขามาแล้วสามลูกนะคะ ถ้าพี่สาวอยู่ยังจะไม่ให้เด็ดนะคะ เพราะว่ายังไม่แก่เต็มที่เนาะนะคะ วันนี้มาแอบจิกของเขาแล้วสามลูกนะคะ เดี๋ยวป้าจะลองแกะดูข้างในนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะ อืมนี่นะคะเนื้อจะเป็นอย่างนี้ เนื้อจะเป็นสีนี้นะคะ เอฟ ซี สีออกม่วงๆนะคะ เนี่ยนะคะจะเป็นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวป้าจะชิมดูนะคะว่าเป็นยังไง อืมยังเปรี้ยวอยู่เลยนะคะ เปรี้ยวมากๆอืมเปรี้ยวค่ะเปรี้ยว ยากค่ะอืม แกะใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำตาลนิดๆเนาะ ใส่เกลือนิดๆนะคะ แล้วก็สดโอ้ยแซ่บ ออกหวานๆเปรี้ยวๆเค็มๆเนาะนะคะ อร่อยนะคะ นี่นะคะ ดกมากๆเลยนะคะเดี๋ยวป้าจะ นี่นะคะ มีทุกกิ่งเลยนะคะ ต้นเล็กนิดเดียวเองนะคะนี่เนาะ โคนต้นก็ยังมีนะคะ เอฟ ซี นะคะนี่ เกิดตามโคนต้นเลยนะคะข้างล่างก็เกิดนะคะ ก็งอกออกมาเนาะนี่ลูกนะคะ นี่ป้าจะถ่ายให้ดูนะคะ ไล่แต่โคนต้นขึ้นมาขึ้นมาเลยนะคะ โอ้ดกจริงๆ ดกมากๆเลยนะคะ อืมนะคะอยู่ข้างในก็มีนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านไหนนะคะสนใจสั่งซื้อได้นะคะอุดหนุนป้าบัวกับพี่สาวหน่อยเด้อนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนอยากสั่งซื้อได้นะคะ เดี๋ยวราคาต้องคุยกับพี่สาวทีนะคะว่าเขาขายโลเท่าไหร่เนาะ ที่นี่นะคะลิ้นจี่โลละห้าสิบบาทนะคะโลละห้าสิบนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านไหน สนใจเนาะก็สั่งได้นะคะ ลิ้นจี่โลละห้าสิบนะคะแต่ไม่ใช่ของพี่สาวเองเนาะของเพื่อนบ้านนะคะ เขาขายกันอยู่โลละห้าสิบบาทนะคะลิ้นจี่ ถ้าเป็นละไมก็อยู่ระหว่างไม่เกินนี้เนาะนะคะก็จะลดราคาลงมาหน่อยเนาะนะคะ ลิ้นจี่ก็โลละห้าสิบนะคะนี่คือละไมนะคะ ดกมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ยุงออกอาละวาดแล้วนะคะฝนคงจะตกเนาะนะคะวันนี้ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สายเข้าทั้งวันเลยวันนี้นะคะป้ารับไม่ทันเลยนะคะ เอฟ ซี มาจากต่างประเทศ โทรมาเยอะแยะเลยนะคะโทรมาคุยกับป้าบัวเนาะนะคะ ป้าบัวก็ไม่รู้ภาษาเขาเนาะก็คุยอีโบอีเวไปเนาะนะคะ ก็รู้เรื่องมั่งไม่รู้เบื้องมั่งเนาะอ่าน อตอบเขาได้เป็นบางคำนะคะ ป้า ก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังนะคะช่องป้าบัวกกอกเนาะนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องป้าบัวกกอกด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะนะคะ อ่าป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ